สวัสดีครับมาอีกแล้วเจอกันอีกแล
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดี้ค่ะ
วมาเจอกันแล้วสวัสดีค่ะเอาสวัสดีค่ะเอาสวัสดีค่ะเออสวัสดีค่ะเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเร็วๆสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เออ
วันนี้นะคะพบกับแม่หญิงสุรินทร์ถิ่นช้าง
โอ้ คุณพ่อสมบูรณ์ร่วม
พบกับ กับน้องลินดาเดี๋ยว
เอาใหม่ใหม่
กับน้องลินดานะคะ แล้วก็คุณพ่อสมบูรณ์ร่วมสี
คุณพ่อร่วม สีสีสีวันนี้ก็มาถึงเวลาแล้วมาให้อาหารช้าง
สีสี วันนี้มี โอ้โหพ่อเคยเห็นไหมแตงโมเหลืองๆเนี่ย
เออเพิ่งเคยเห็นนี่แหละ
จริง
อืม อร่อยเนาะลูกเนาะอร่อยเนาะ
คือทุกคนไม่ต้องป้อนแล้วนะ เพราะเมตตาจกกินหมดแล้วแหละ
มา
สีแดง
อืม
มา
ได้
มานี่เร็ว
เอา
มาป้อนอ่าป้อนน้องเขาเลยเร็ว ป้อนพี่เขาเร็วป้อนพี่เขา เออป้อนพี่เขา
ไม่มีอะไรเลย
จับดีๆที่จับจับดีๆสิลูก
เอออ่ะจับ
เออจับเต็มมือหน่อยจับเต็มมือหน่อยเขาไม่เป็นไรหรอก
เอออ่ะมาทางนี้มาทางนี้มา
เออป้อนน้องป้อนน้องป้อนพี่ป้อนพี่
อืม
อืมอร่อย
อร่อย
นั่นอืม
ฮะ
อร่อยไหมอร่อย
เอ๊ะพอชิมมันไม่ได้บอ
อ่าเร็ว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 
เอาเอาเอา หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
วันนี้คุณพ่อมาในชุด
ไม่ควรกิน
เจ็ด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 
ไม่ควรกิน
สีแดง
จ้าจ้า
เออผูกแพงแดงไว้ก่อน
เอาบนสูงบนสูงบนสูง
สูงอ่ะสูงสูงลูกสูง
ไม่กินไม่ควรกิน
อ่าสูงก่อนสูงก่อนเร็ว
อ่ะจุ๊บคุณตาก่อนเร็ว จุ๊บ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 
เอา
จุ๊บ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 
เฮ้ย อืมอืมอืม โอ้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 
อืม
อืม
อ่ะจุ๊บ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 ตาก่อนจุ๊บจุ๊บ
จุบจุบจุบอ่ะจุบ
จุ๊บ
โอ้ยดูทำไมมันเปื้อนแท้ เออโอ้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 มีแต่น้ำลาย มีแต่ขี้มูก มีแต่น้ำมูกน้ำลายโอ้ยเองเนาะ
อืม อ่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
เออนี่นี่นี่อร่อยไหมอร่อยไหม
อ่ะ
อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหม
อื
เอออร่อยไหม
มถูกใจวันนี้มีเขาเรียกแตงโมพันธุ์อะไรไม่รู้แต่สีเหลืองอร่อยมาก
อ่ะ พันเหลือง
เนาะ
พันพระ
พันพระ
พันพระพันเหลืองเออกินอร่อย
แตงโม อร่อยจริงๆแหละพ่อโอ้
เอออร่อยหวานด้วย
ถูกใจเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอร่อยเดี๋ยวกิน
อืมอย่าจับไม่ให้จับด้วย อร่อยพ่อ
ก็จริงๆเว้ย
อร่อยจริงๆ
อืม
มันเมตตาฟินเลยอะ
หวาน หวานและกรอบด้วย
เมตตาฟินไปเลย
หวานกรอบ แบบไหนหวานกรอบนะ
หวานกรอบอลินดาจุ๊บให้เมตตาจุ๊บหน่อยเนาะ
เอาเอา เอาดึงดานเร็วเร็วดานเร็วอืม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 
เนาะเนาะเนาะ โอเคโอเคอ่ะ
อ๋อ
อ่ะ
โอเคโอเค
งั้นจุ๊บคุณตาก่อน
อ่าอ่าอ่าจุ๊บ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 เออเก่ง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 
อืม
เก่ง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 
วันนี้นะคะ พวกเรานะคะ ก็วันนี้คุณตา มาถูกจังหวะมาป้อนอาหารน้องเมตตามาหาเฮงพอดีเลยนะคะมีความสุขไหมคุณตาเป็นยังไงบ้าง
ฮะ
มีความสุขไหมคะรู้สึกไงบ้างคะ
มีความสุขมีความเหมือนว่าอิ่มบุญเราได้
อืม
ได้ให้น้องเขาได้กินมันมีความสุขมาก อ่า
แล้วเดี๋ยวเราไปป้อนมหาเฮงต่อเลยนะคุณตา
จ้ะจ้ะเอาโอเค
ไปเดี๋ยวเราไปป้อนมหาเฮงกันต่อเลยค่ะ
อืม
Let's go.
มามาเร็วๆ